น้ำตายุงลาย 2 หลังจากที่พ่อแม่ของยุงตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ ลูกของมันจึงโกรธแค้นมาก มันจึงหาวิธีแก้แค้นให้พ่อแม่ของมัน โดยการออกไปฝึกฝนวิทยายุทธนำฤาษียุงลาย แต่วิทยายุทธที่เขาได้มานั้นก็บ่สามารถทำลายคนที่ฆ่าพ่อแม่ของมันได้ เพราะว่าตัวของมันนั้นน้อยเกินไป มันจึงกลับบ้านไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ แต่แล้วมันก็ไปพบกับศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่วิจัยน้ำที่เฮ็ดให้วัตถุขยายใหญ่ขึ้นได้ เมื่อเป็นดังนั้นยุงน้อยจึงโดดเข้าไปในน้ำนั้น และตัวของมันก็ขยายใหญ่ขึ้นได้อีหลี หลังจากนั้นมาฝูงยุงทั้งหลายก็ออกอาละวาดบุกโจมตีบ้านเมืองให้เปเพอย่างสนั่นหวั่นไหว จนผู้คนก็หลบหนีออกจากเมืองนั้น และฝูงของยุงก็ครอบครองเมืองแทน
จับไข่มาเฮ็ดหยังไข่บ่ไข่มาเฮ็ดหยังไข่บ่ทันอยากตาย
ไอ้แม่เอ้ ยขยาน
หัวหน้าครับหัวหน้าสิคนที่ยืนเลี้ยงตัวกันอยู่นี่มีแต่คนไปตาดูดเลือดขนาดครับหัวหน้า หัวหน้าใจผมดูดเลือดคนใดก่อนครับ
ผู้ใดดากใหญ่เล่งผู้นั้นก่อนโลด
คนที่ยืนตกเสาหัวมั่วเห็นหน้ากองจองอยู่ในผมจ้องนะครับเด้อ
ว้ายมันเป็นมาแล้ว
ตายแน่ๆเฮาตายแน่ๆ
อย่าเป็นตะยานนะ
อย่าดูดข่อยเลยข่อยบ่ทันได้เมีย เมื่อก่อนพวกเจ้าเคยตบพี่น้องของพวกข้า วันนี้พวกข้าจะตบพวกเจ้าคืนบ้าง
ว้ายมันมาแล้ว
เมียกับบ่ทันเอาสมาตายไปตั้นหนาสังเวชเนาะ
กูตาย
ชาวบ้านทั้งหลายเขามาซุ่มนุมกันอยู่ในป่าเพื่อหลบภัยจากพวกยุงพวกเขาต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเป็นทุกข์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะต้องพลัดพรากจากครอบครัวอันเป็นที่ฮักต้องเสียทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ด้วยความลำบากหมดสิ้นทุกอย่าง ทุกอย่างที่คอยสร้างมา บ่เหลืออย่างเลย บ้านเฮือนก็ถูกพวกมันยึดครองไปแล้ว เฮ้ย
ลูกแม่ ลูกแม่ไปอยู่ที่ไหน เหตุการณ์นั้นมันชุลมุนวุ่นวายจนที่ฉันหาลูกของฉันบ่เจอ อ้า อ้า พ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนผมหาพ่อบ่เจออ้าฮืออ้าฮือ อ้าฮือ
โอ้ น่าสงสารคนจำพวกนี้จังเลย พวกเขาพลัดพรากจากครอบครัวไปเกือบทั้งหมด
ทั้งทรัพย์สินด้วย
ใช่ทั้งทรัพย์สินด้วย
ถ้าครอบครัวของเฮาพลัดพรากเหมือนกับพวกเขา เฮาก็คงจะเศร้าใจน่าดูเลย แต่ก็ยังดีที่พวกเฮามากันครบหมด
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปล่ะครับ เฮาจะอยู่ที่ใด บ้านของพวกเฮาก็ถูกยึดไปหมดแล้ว
นั่นติ จะสิเฮ็ดวิธีใดดอก
ถ้าไม่ฮู้ที่จะไปก็อยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกันดอก เดี๋ยวอีกไม่นานพวกมันก็คงจะตายหมดแล้วดอกพวกยุงน่ะ
เออใช่ๆมันอยู่ได้บ่ดนดอกยุง
ห่วยแล้วมันสิบ่มีลูกแน่บ่
เออน่าขอยก็ลืมคิดไปด้าน
พ่อแม่ พ่อแม่
โอ้ยมันให้จะได้หนาวมาผากจอตาเมื่อยเตะได้เนาะโอ้ยให้ก็บ่คือชาวบ้านชาวเขาว่ามาอยากโดดหยุมหน้าเลยได้เนาะ
พวกเจ้าทุกคนจงออกไปตามหาคนที่หนีออกไปจากเมืองนี้ เขาจะจัดการมันให้หมดบ่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว
เงาก็บ่ให้เหลือเลยบ่ครับหัวหน้า
ว้าวละลินซอย
เออรับทราบครับหัวหน้ารับทราบเฮ้ยหัวหน้าบ่มีอารมณ์ขำเลยว่ะ
มึงไปหาลินกับแมงจีโปมต่อไป
เมื่อฝูงยุงยึดครองอำนาจได้แล้วต่อไปมันจึงออกตามหาผู้คนที่เหลือรอดออกไปจากหมู่บ้านนั้นโดยการสั่งให้ลูกน้องออกไปตามหาผู้คนเหล่านั้น
เฮ้เสียงเอียงวะ แม่นเสียงเอียงมาดังกลางค่ำกลางคืนแต่ว่า
พอตกดึกจอยก็ได้ยินเสียงเอียงแปลกๆเขาเกิดอาการสงสัยจึงเดินไปเบิ่งต้นเหตุของเสียงนั้น
ใช่ว่าเสียงเอียงเฮ้มันก็บ่มีเอียงแน่นอน
เอ๋
ว้ายยุงระบาดอีกแล้ว
ยุงระบาดเลย
ยุงอีกแล้วยุงมาตามมาแล้ว
ไม่ก็จะมาอุกใจแต่เด้คอยว่าชีวิตแล้วโอ้ย
ว้าย หนีกันแล้วพวกเฮาหนีกันเร็ว
ดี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  มาแบบนี้บุกป่าหนีเลย
มึงจะเจอมันทำไมมันแตกตื่นหมดแล้วไอ้โง่
อ้าวผมคิดบ่ทันครับ
กูแล้วเธอหนักก็คิดมันทันแน่
ว่าละขึ้นเสียงใส่ว่าคือมีปัญหานี่เว้ย เสียจะไดกับข่อยวะ
อันเว้าละเทียง
เศร้าเศร้าเศร้ามันหนีไปเบิดแล้วเผาตามมันไปเถอะแม่
แม่นละนะมาน้ำกันยังมาผิดกันอยู่ไปพาไปจ้วงมันเดี๋ยวสิตามมันบ่ทัน
ใส่ความมุนแห้งอย่าให้ข่อยเป็นคนมีอำนาจเด้อ
เหยียบจำเลยเหยียบจำเลย
ไว้ในที่พวกโตเป็นยุงซื่อๆบินซ่าคือเต่านี่โอ้ย
ข้าไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนเลย
มัวแต่ว่าอยู่นั่นแหละรีบไปจับมันต่อเลยเอาไก่ว่าวในจังหน่อยแต่ว่า
ไหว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  ทุกคนทุกคนมีทำอยู่ข้างหน้ารีบเข้าไปหลบกันแล้ว
ค่อยแน่ค่อยเล่นซ่าค่อยเล่นบ่ทัน โตไผ่โตมันเลยเด้
ค่อยลืมถือเกิ
แล้วจึงว่าเรื่องเกิบเอาชีวิตก่อนมา
แบ่งแห้งๆนะลูกแบ่งคือแบ่งขี้ฮะลูก
ผมพยายามจนตดสิแตกแล้วครับแม่
อ้าวเฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในนั้นหมดแล้ว
โธ่ไอ้โง่เอ้ยแค่นี้ก็ตามมันไม่ทัน
ใช่พวกโง่แค่นี้ก็ตามไม่ทัน
มึงนั่นแหละ
มีปีกซื่อๆยางสาป้านเต่า
โอ้ยยาคอยหายไปไหนแล้ว
ไอ้จอร์ดลูกพ่อหายไปอีกแล้ว สงสัยคงจะถูกยุงจับตัวไป
โอ้ยจะมันเป็นตาอีตนแต่นอ
เฮ้ย
ผู้ใดกับพัดพาจากครอบครัวโอ้ย
นั่นแหละครับชาวบ้านเขาไปหลีอยู่ในถ้ำจึงหลอดพ้นไปจากฝูงยุงนั้นได้แต่ว่าพวกเขานั่นก็เสียประชากรจำนวนหนึ่งไปเมื่อเป็นดังนั้นชายจอยจึงให้ความคิดเห็นว่า
ทุกคนต้องตั้งสติไว้ดีๆนะ วันต่อไปมันคงตามมาหาเฮาอยู่ที่นี่แน่ๆเฮาต้องหาที่หลบภัยใหม่
แล้วเฮาสิไปหลบกันอยู่ไสล่ะนั่นสิเฮาสิไปหลบกันอยู่ไส
เขาจะขุดอุโมงค์ลงไปอยู่ในดินแล้วอาศัยอยู่ที่นั่น
จะบ้าเหรอในอุโมงค์มันร้อนนะปกติฉันอยู่แต่ในห้องแอร์ ที่ฉันอยู่ไม่ได้นะอุโมงค์
คันสั้นจะก็อยู่ที่นี่ ทางยุงมันมาจับเจ้ากินกันแล้วกันเด้อ
เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ก็ได้
นั่นอันแหละเขาเจ้าบอกเลยอย่าเถียง
เคยไปอยากอยู่ที่นี่มีแต่คนนอกกูด
โอ้จะเป็นมึงกูดน้ำมักภาคจอตาบมึงเอ้ย
หัวหน้าครับเราได้ตัวมันมาแค่นี้ ส่วนที่เหลือมันหนีไปหมดเลยครับไอ้พวกโง่ คนตัวเล็กๆก็จับไม่ได้มีปีกไว้ทำมะเขืออะไรวะไปวิ่งสู้เต่าไป ผมผิดไปแล้วครับหัวหน้าให้โอกาสผมด้วยครับรอบหน้าผมจะบ่เฮ็ดผิดอีกแล้วข้าจำหน้าผมมันได้ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่คนที่ฆ่าพ่อแม่ของข้า แล้วพวกผมเสียหาคนที่ฆ่าพ่อแม่ของท่านได้จังไหนล่ะครับพวกผมบ่เคยเจอพวกเขา เดี๋ยวข้าไปเองแล้วที่ตบหน้าผมตบเพื่ออหยังหรอครับแค่ขำๆอ๋อคงจะตลกมากเลยสินะเมื่อลูกน้องของยุงนำคนที่เขาต้องการมาให้บ่ได้หัวหน้าของยุงจึงออกตามหาเอง
เร็วๆทุกคนเร็วๆอีกไม่นานผมมันก็ตามมาหาพวกเฮาแน่ๆ
ผมเล็งจำที่สุดเท่าที่ผมจะเห็นได้แล้วไอ้มือจับมืออ่ะไม่จับมือไอ้
ชาวบ้านทุกคนพากันขุดอุโมงค์เพื่อลี้ภัยจากฝูงยุงและไม่นานฝูงของยุงก็มาถึง พวกมันหนีหมดแล้วครับนาย เมื่อวานนี้ผมมันยังหลีพวกผมอยู่นี่เลยครับเฮ้ยไอ้พวกโง่แค่นี้ก็ให้พวกมันหนีไปได้ ออกไปตามพวกมันให้ทั่วทุกบริเวณอย่าให้พวกมันหนีรอดไปได้ ครับนาย
ครับ ใส่วะคนอยู่ใส่วะคือบ่เห็นเหมือนวะ มันไปลีอยู่ใส่เนาะ ลงมาลงมา ไอ้
แม่ อีแม่ได้ยินเสียงอยู่บ่ พวกมันคงมาตามหาเฮาอีกแล้ว สงสัยเฮาคงต้องอยู่ในหลุมมึนๆเงาๆแบบนี้ไปอีกนานเลยจิมมี่นั่นสิลูกแม่บ่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แม่หิวอีหลีอีหลอเลย
ตอนนี้พวกมันกำลังชุลมุนวุ่นวายแต่เฮาขึ้นไปตอนนี้พวกมันคงจำเฮาดูดแน่นอน
หาวิธีสิจอยแต่เฮาอยู่ในถ้ำแบบนี้ต่อไปบ่ได้กินอีหยังเฮาคงตายแน่ๆเด้
จะให้หาวิธีแนวใดอีกก็อยู่ในหลุมจักสี่ขึ้นไปก็ตายโอ้ย
อ๋อพอคิดออกแล้ว
คิดยังไงเหรอพ่อ
ถ้าเฮาขึ้นข้างบนบ่ได้ เฮาก็ขุดอุโมงค์จากด้านข้างนี่แล้วไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปหาอาหารนำกลับเข้ามา
เออใช่เป็นความคิดที่ดีมากเลยผัว ถ้างั้นจอยกับพ่อก็ออกไปหาของกินมาเด้อเดี๋ยวสิฉันและลูกกาจะอยู่เผาหลุมนี่เอง
ใช่ผมจะเผาหลุมนี่เอง
เออก็ได้
อยู่ไหนนะกูจะดูด อยู่ไหนนะ คอยจะดูด
โอ้ พวกมันอยู่เต็มไปหมดเลยครับพ่อ
บอกค่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพวกมันจะได้ยิน
คนเฮาเนาะ
รีบข้านขึ้นไปซ่าๆอย่าให้พวกมันหูโต
ได้ครับพ่อ
มันไปลีอยู่ไสเนาะ ลงมาลงมา ไอ้ อยู่ไสน้อ คนเฮาน้อลีแท้ไดน้อ ออกมาตะแม่ มึงก็เว้าบ่เข็ดเนาะก็มันสิออกมาหามึงละมันสิลีเฮาเฮ็ดหยังโอ้ย อ้าวว่าเพื่อเปลี่ยนใจเด้บัดมันอยากบ่ตายทรมาน
ฮะ
อ้าว
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ได้เวลาจีหอย
อ้าวพ่อ พวกยุงมันไปใส่เหมือนแล้ว
เออนั่นติสงสัยมันคงหนีไปหมดแล้วเพราะมันบ่เห็นคนในแถวนี้
โอ้โล่งใจไปที่ไปกลับเข้าหลุมกัน ฮึบ อ้าวกระป้อมกาแม่ พวกเจ้าอยู่ใส อ้าวพวกเขาไม่ไปใส่เหมือนแล้ววะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่นะนั่นห้องห้อยของยุง
แย่แล้ว ป่านนี้แม่กับกาก็คงจะโดนจับตัวไปแล้ว
ตายแล้วเสียจากไหนละบาดที่นี่
พวกเขาจะอยู่เฉยๆบ่ได้แล้วครับพ่อเขาต้องหาวิธีไปช่วยพวกเขา
แล้วเฮาสิไปช่วยจังไดแล้วลูกเขาบ่มีอีหยังเลย
ทุกคนทุกคน นี่จอยเองนะ ทุกคนขึ้นมาจากหลุมกันได้แล้ว อย่ามัวแต่อยู่อย่างหวาดระแวงต้องกลัวพวกมันอีกต่อไปเลย
เกิดอิหยังขึ้นล่ะครับคือให้พวกผมขึ้นมาใช่อยู่ข้างล่างก็ปลอดภัยอยู่แล้วเป็นหยังต้องขึ้นมา
พวกเฮาทุกคนจะยอมเป็นทาสพวกมันแบบนี้ต่อไปอีกบ่ได้ พวกเฮาทุกคนต้องสู้สู้เพื่อชีวิตของพวกเฮาสู้เพื่อลูกหลานของพวกเฮาพวกเฮาจะเอาหมู่บ้านของพวกเฮากลับคืนมาให้ได้ ทุกคนคิดว่าจังได เงียบกันเฮ็ดหยังทุกคนตอบผมสิ
ใช่พวกผมก็ต้องการแบบนั้นคือกันนั่นแหละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดได้ล่ะเฮามีแค่สองมือกับอีกสองขาแต่พวกมันมีปีกด้วยปากก็แหลมแหลม เฮาจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมันล่ะ
มันต้องสู้ได้สิเฮาต้องใส่สองมือสองแขนสองขาของพวกเฮานี่แหละจะต่อสู้กับพวกมันแต่เฮาต้องฝึกฝนสิ่งที่เฮามีให้แข็งแกร่งและเชี่ยวชาญเพื่อต่อสู้กับมันได้
ใช่เฮาต้องเข้มแข็งเฮาต้องผิวไหวกว่าปีกและปากของมัน
พวกเฮาทุกคนสู้บ่สู้
บ่สู้
ยังเหิง
บ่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 ค่อยบ่ทันอยากตาย
สู้บ่สู้
เออว่าคันมือใจกูสู้ขนาดนี้กูสู้ก็ได้วะใช่แล้วสู้เพื่อลูกหลานของเฮา
สู้บ่สู้
สู้
สู้
เฮา
นั่นแหละครับ เมื่อถือกดขี่ข่มเหงมามากมายต้องสูญเสียทั้งครอบครัวและทรัพย์สิน พวกเขาจึงอดบ่ล้นทนบ่ไหว จึงปลุกระดมจิตใจให้ทุกคนเข้มแข็งและห้าวหาญเพื่อกล้าเผชิญหน้ากับพวกฝูงของยุง
ยิง พี่น้องทุกคนมื้อนี้เฮาพร้อมแล้วเฮาจะเอาบ้านเมืองของพวกเฮากลับคืนมา
สุดยอดหลายพี่น้องเฮา
ส้มเซยสุดยอดไปเลย นั่นแหละครับ ในที่สุดพวกเขาก็พร้อมแล้ว ทั้งกำลังและอาวุธ เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับพวกฝูงของยุง นี่สำหรับพ่อของข้า
เฮ้ยเจ็บหมองใดบ่ลูก
เจ็บที่พันก้างเบื้องบนครับแม่ โอ้ย
และนี่สำหรับแม่
โอ้ยแม่เจ็บหมองใดบ่ครับแม่
โอ้โอเป็นห่วงแม่เหรอ กลัวแม่จะตายเหรอไอ้หน้าปลาดุก
เจ้าจะเสียอีหยังแม่คอยนะคันคอยลุดไปได้แล้วจะตายเลิศ
<laughs> เข้าใจความรู้สึกข้าไหมล่ะ ว่าการที่เสียคนที่ฮักไป มันทรมานส่ำใด
หมายความว่าจังใด ขอยไปเฮ็ดอีหยังให้เจ้าบ่พอใจเป็นหยังจึงเฮ็ดกับพวกเฮาจังซี่ ฮะ
ใช่ เจ้าเฮ็ดให้ข้อยบ่พอใจ เจ้าเฮ็ดให้ข้อยแค้นพวกเจ้ามากเลยล่ะ
เพื่อ แขนกูเพื่อ
ก็พวกมึงฆ่าพ่อแม่กูไง
แล้วที่ดูดเลือดกูล่ะพวกมึงทำกูเองก่อนนะ
พวกเราแค่ดูด แต่พวกมึงทำเอาพวกเราตาย แบบนี้มันสมกันเหรอ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเมื่อนาสิดูดขึ้นก็แล้วกันนะ
มันสายไปแล้ว เพราะวันนี้พวกเอ็งคงไม่มีโอกาสได้กลับไปหายใจอีกต่อไปแล้ว
บ้านะพวกจะเสียอีหยังข่อยหา
ไม่นะแม่ผมยังไม่ทันอยากตาย
กระป๋อมกาแม่ฮักลูกนะ
ผมก็ฮักแม่คือกัน
แม่รักลูกนะ
พวกมึงฆ่าพ่อแม่ของกู กูจะดูดเลือดของพวกมึง
เดี๋ยวนั่นอะไรนะ
หลอดไง
มึงจะดูด
ใช่ กูจะดูด
ว้ายแย่แล้วครับพวกนายแย่แล้ว ในตอนนี้พวกผงมนุษย์มันกำลังยกทัพมาตีเมืองเฮาพวกมันมีอาวุธครบมือทั้งธนูทั้งรถถังทั้งเกาะหุ้มกันและอีกไม่นานมันคงมาถึงวังเฮา
ว่าจังไหนนะ พวกมันคิดจะก่อสงครามกับพวกเฮาเหรอ ได้ เตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
รับทราบครับหัวหน้า โอ้ยเกือบถูกดูดเหมือนเจ้เล่ซะแล้ว
ผมย่านจะตับสั่นเมื่อกี้นี่
เกือบไปแล้วครับกับป้อมกาและแม่เกือบบ่มีโอกาสหายใจแต่ก็ดีที่จอยยกทัพมาทันเวลา และในที่สุดสงครามระหว่างมนุษย์กับยุงก็ได้เริ่มขึ้น
พี่น้องยุงทุกคน ด้วยความแค้นจากการพลัดพรากจากพี่น้องของพวกเรา เราจะลุกเป็นไฟ เผาพวกมนุษย์ให้สิ้นซาก ความแค้นนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เราถึงชัยชนะ เย้ชัยชนะชัยชนะ
พวกเรามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าของพวกเราถึงเราจะตายในวันนี้แต่เราจะได้ช่วยลูกหลานของพวกเราให้สืบต่อได้ในอนาคต ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว และวันนี้เราจะเอาชัยชนะไปฝากลูกหลานของพวกเรา และเราจะได้กลับมาอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้ง
เย้
ทุกคนต้องชนะทุกคนต้องชนะ
อ้าวเป่าเดี๋ยวไหนหัวหน้าเป่าคนหมมีแห้งเป่าดิ บุก บุก
ดอกมันแทงดอกมันแทงดอกมัน
เพื่อพี่น้องของพวกเรา มันสู้จัดการมันโลดจัดการ
เจอกับมัดเคียงยุง แล้วเด้อสู
โอ้
มันสิบ่ได้นะแรงเบื้องขวายิงเลยยิงเลย
เมียกับบ่ทันเอาสมาตายสมัดหน้าสังเวย
ฮะ เกิดอิหยังขึ้นวะสูฮะ ฆ่ามันฆ่ามันอย่าให้มันเหลือรอดไปจักคนเลย
นี่ราชายุง เราจะให้ผู้อื่นล้มตายไปทำไม ทำไมเราไม่ออกมาโชว์ความกล้าหาญทั้งสองคน ดีกว่าต้องให้ผู้คนและผงของเจ้าต้องล้มตาย
เบิกทางให้ข่อยแหน่ซุ่มเจ้า
เบิกแล้วครับเบิกแล้วเบิกแล้ว
เบิกแล้วบ่
เบิกแล้วครับแต่ว่าเบิกเงินเดือนยามใดก็บ่ออก
พวกเองมันกระจอกทำร้ายแต่สัตว์ที่ไม่มีทางสู้พอมันสู้กับฝูงของพวกเองก็ร้องขอชีวิต พวกมึงก็ไม่ต่างกับยุงตัวเล็กๆที่มันร้องขอชีวิตของพ่อแม่ของมันไม่ใช่ทุกคนที่ฆ่ายุงหรอกนะแต่เพราะเราคันเราก็เลยตบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวค่อยจะขึ้น
มันก็ช่วยไม่ได้ก็พวกมึงไม่นอนกลางมุ้งเองพอโดนกัดก็ได้แต่บ่นแต่ไม่เคยป้องกันพอโดนกัดก็มาโทษไอ้ยุงว่าชั่วอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ถ้าพวกมึงไม่อยากโดนกัดจะเกิดมาเป็นคนทำไม
ก็มนุษย์เลือกเกิดไม่ได้อะ ถ้ามนุษย์เลือกเกิดได้มนุษย์ก็อยากเกิดเป็นผักสลัดเหมือนกันที่จะต้องไม่เจ็บปวดกับสิ่งใด หรือไม่ต้องทำให้ใครต้องเจ็บปวด
ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องไปเป็นปุ๋ยผักสลัดซะตอนนี้ไปเลย
หาคอยว่าลีนะ
อ่อนหัดชิบหาย
บักจ้อยตายแล้ว
โอ้วิทยายุทธหัวหน้าสั่งสุดยอด
เฮ้
แสงหยังอ่ะ
เกิดอิหยังขึ้น
บักจ้อยหอใด
เฮ้ พลังที่ถูกผนึกถูกปลดปล่อยแล้ว
ข้ายังไม่ทันได้ออกแรงเท่าไหร่เลย
เฮ้
สงสัยนั่งนานคงจะปวดอึละมั้ง มันหลบเก่งจริง มาเข้ามาต่อเลย
ฮะ เฮ้ย
ปีข้าขาดจนได้ ฮ่ามาสิมาสิแกเจเจ
เฮ้ยมันยั่วโมโห
ว้าว
มึงตายมึงตาย
โอ้โอ้ ตายแล้วตายแน่นอนตายแน่นอน อันนี้ไปก่อนจ้ะ
มันหนีไปใส่แล้วฮะ
ขาเมขาเมฮ่า ข้าไม่ได้อยากฆ่าเจ้านะ แต่ถ้ามันจะทำให้เรื่องทุกอย่างจบลงข้าก็จะเป็นต้องทำ
เดี๋ยวก่อน ข้าขอสิ่งสุดท้ายก่อนข้าตายได้ไหม มนุษย์อย่าฆ่าพวกเราเลย พวกเราก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนกัน เราอยู่ได้ไม่นานเราก็ตาย ถึงพวกมนุษย์จะฆ่าพวกเรา เราก็จะไม่มีวันหมดไปจากโลกใบนี้
ข้าไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนทั้งโลกใบนี้ได้หรอกแต่สำหรับเราไม่ว่าจะยุงหรือปิงทะเลเราก็ไม่อยากทำให้ชีวิตของพวกมันต้องจบเพราะเราเพราะทุกชีวิตมีค่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเราสิต้มไก่อยู่ไสก็ได้เพราะมีค่า
ไม่ใช่แค่การเห็นตัวเองว่ามีค่าในความคิดของเราเองเท่านั้น จนไม่มองเห็นสิ่งอื่นว่ามีชีวิตเหมือนกับเรา ทุกอย่างจบลงแล้วจะไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วเย้
เย้เราชนะแล้วเราชนะแล้ว
มันจบลงแล้วหัวหน้าตายแล้วเฮ้ยแบบนี้กลับบ้านเมื่อเห็นหน้าในแม่คือเก่าอีกแล้ว
หนีไปพวกเขาหนีหนี
นั่นแหละครับในที่สุดหัวหน้ายุงก็ตายเมื่อเป็นดังนั้นลูกน้องของมันจึงกลับบ้านไปอาศัยอยู่ในถิ่นของตนและมนุษย์ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติอีกครั้งโดยครั้งนี้พวกเขาก็มีบทเรียนว่าจะป้องกันยุงได้แนวใดโดยทุกคนก็จะมีมุ้งส่วนโตบ่ว่าจะไปไสไปไสก็พกพามุ้งเหล่านั้นและตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ปลอดภัยจากอันตรายที่เกิดขึ้นจากยุงยุงบ่สามารถทำลายพวกเขาได้อีกต่อไป
อืมอี
อย่า นี่ครับ
ฮ่า ฮ่า